ครับสวัสดีครับคำตากล้าฟาร์มนะครับวันนี้เช้าวันนี้เราก็พามาชมแปลงสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะรก ฝั่งนู้นหญ้าขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลช่วงนี้นะครับก็ไปจัดการงานเรื่องอื่นมากกว่า ช่วงนี้ก็วุ่นกับ บ่อตกปลานะครับ วันนี้มีโอกาสตอนเช้าครับพามาดูต้นสตรอเบอรี่ นะครับอันนี้เราได้ไหลเขาเยอะแล้วนะครับเราจะเอาไหลเขานี่เขาเรียกว่าไหล เนี่ยเขาเรียกว่าไหลที่มันออกจาก ต้นนี้ไหลนี้จะออกจากต้นแม่แล้วก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็ออกมาอีกนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเราจะเป็นการขยายพันธุ์โดยการลองไหลก็คือแบบเนี้ยนะฮะ เอาดินใส่ถุงมาลองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแบบชำที่ผมทำนะครับแต่ว่าแบบชำมันจะ ต้นมันค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับเวลามันติดแล้วนะครับ แล้วก็สวยนะครับส่วนต้นแบบที่เราลองแบบเนี้ยนะครับ ตัวไหนที่มันสมบูรณ์ได้น้ำสม่ำเสมอมันก็จะโตนะครับ โตเป็นทรงพุ่มขึ้นมานะครับตัวไหนที่มันไม่สมบูรณ์มันก็จะไม่ค่อยโตนะครับรากก็ไม่ค่อยเดินบางต้นก็ตายอย่างเงี้ยนะครับ ชำแบบที่ผมทำน่ะจะรอด เกือบ 100% นะครับมันก็จะดีกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้พามาดูก่อนอันนี้คือแปลงต้นแม่พันธุ์นะครับที่เราเอาไว้ขยายพันธุ์ต้นแม่มันบางต้นก็ตายเห็นไหมครับต้นแม่ตาย นะครับเราก็จับไหลมันไปใส่หลุมเดิมแบบนี้ครับ นี่นะครับ วันนี้เราเปิดแบบเป็น ปืนยิงน้ำนะครับ มันก็จะมีลูกให้เราเห็นอยู่นะครับลูกสตรอเบอรี่เนี่ยครับ วันนี้เราเปิดแบบนี้นะครับ เรามี2ระบบครับระบบน้ำหยดที่อยู่ใต้พยางนะครับอันนั้นจะ รดมันจะชุ่มได้ดีกว่าแต่ว่าแบบนี้มันจะช่วยลด ความร้อนช่วงกลางวันนะครับแต่ว่าวันนี้เราใช้แบบนี้ก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูตัวที่เรา ชำนะครับ ครับส่วนตัวนี้เราชำไว้แล้วนะครับเราชำไว้ได้ประมาณวันที่1วันที่1นี้ก็วันที่4วันที่4ก็ผ่านไป3วัน4วันแล้วนะครับต้นของเขาตอนที่เราชำวันแรกที่เราเข้า มันจะเฉาๆเหี่ยวๆแต่ว่าวันนี้มันเริ่มฟื้นนะครับอันนี้เราเปิดให้อากาศเข้าถ่ายเทสักหน่อยเราก็ต้องปิดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะปลายเดือนก็ ให้ลูกค้าได้แล้วนะครับแต่ว่าต้นมันจะไม่เป็นทรงพุ่มเหมือนที่เรา ลองก้นไหลนะครับที่เรามา มันจะไม่เป็นทรงพุ่มแบบนี้ นะครับ ใบมันจะไม่ top form แบบนี้นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ต่างกันมากครับเพราะว่าสักพักหนึ่งใบที่เขาออกมาใหม่ก็จะ สมบูรณ์เหมือนกันนะครับอาจจะสวยกว่าด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ นี่ครับ อันที่เราตัดนี่ก็คือตัดป้องกันการคายน้ำนะครับ นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูสักต้น โอ้ย นี่ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เราก็รดน้ำวันแรกนะครับ แล้วเราจะงดก็คือรด 3 วันรด 1 ครั้งนะฮะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่คายน้ำ น้ำมันก็อยู่ข้างในนี่เลยครับ มันไม่ระเหยเร็วเหมือนที่เราวางไว้ข้างนอกนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเตรียมทำเพิ่มอีก 80 ต้นนะครับ นี่เตรียมไว้เมื่อคืนเนี้ย อันนี้เราเตรียมไว้นะครับ เนี่ยเมื่อคืนก็นั่งทำงานตรงเนี้ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นต่อ